สวัสดีพี่น้องป้องปายชาวยูทูบที่รักทุกคนทุกท่านสวัสดีทั่วไทยทั่วโลกนะครับ สวัสดีพี่น้องชาวเฟซบุ๊กเลยพี่น้อง พี่น้องเด้อสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับมาพบกับ Ken พนมไพรคือเก่าพี่น้อง <coughs> ขึ้นเมื่อละประมาณบ่เกินครึ่งชั่วโมงแล้วพี่น้อง20 กว่านาทีนะครับพี่น้อง บ่ขึ้นโดนเด้อพี่น้องผู้ใดมาท่านกับท่านผู้ใดมาบ่ท่านก็แล้วไปโลดนะ ให้กำลังใจทหารหาญพี่น้องทหารหาญคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อนะครับ สู้ๆนะครับ ให้กำลังใจพี่น้องเฮาสู้ทุกคนนะพี่น้อง บ๊ายบายสวัสดีครับ ขอบคุณนะครับแม่ใบที่อยู่ อำนาจเจริญนะ อยู่อำนาจเจริญนี่ก็น่าจะได้ยินเสียงปืนนะ เวลาเขายิงกันเสียงปืนใหญ่นะได้ยินนะ เพราะสมัยผมอยู่บ้านอยู่ร้อยเอ็ดอยู่อำเภอพนมไพรนี่ก็ได้ยินเสียงนะเวลาเขารบกันนะ รบกันที่ชายแดนจะได้ยินเสียงนะ แต่ก่อนเขารบกันอยู่แถว ช่องบก เสียงตื้มจ้ามตื้มจ้าม <coughs> สมัยเป็นเด็กนะครับ เสียงอยู่แถวเพชรบูรณ์เมื่อก่อนนี่ก็รบกันกับคอมมิวนิสต์เมื่อก่อนผมยังเป็นเด็กอยู่นะ ก็ได้ยินนะ <laughs> ตื้มตื้มตื้มนะครับเสียงดัง แม้แต่อยู่ที่ รอบบ้านร่มเกล้าเนาะเมื่อก่อนรบกับเรา ก็ได้ยินเสียงนะ กินข้าวเที่ยงยังแม่ใบได้อะไรกินหรอ ถ้าไม่มีก็ไปหา ซื้อ ไปซะซื้อเห็ดมาแกงนะครับ น้องยาสวัสดีครับพี่ละออสวัสดีครับ ถ้าไม่มีก็ไป แกงเห็ดโคนเนาะ แกงเห็ดละโงกเนาะ แต่พวกแกงเห็ดละโงกนี่ผมก็ มันก็อร่อยอยู่นะแต่ว่ามัน เลื่อนนะพี่น้องมันเลื่อนแล้วมัน ตัก เอาช้อนตักแล้วมันไม่ค่อยขึ้นช้อนเพราะว่าบางคนมันแกงทั้งดอก <laughs> มันแกงทั้งดอกแล้วทีนี้ดอกมันใหญ่นะ พอดอกมันใหญ่แล้วตักช้อนมันเล็กมันก็ ไม่เข้าช้อนนะ บางคนไม่ฉีกนะไม่ฉีกจริงๆมันก็อร่อยดี เห็ดปวกนี่ก็เหมือนกันเห็ดโคน ก็เลื่อนๆนะ จะ แกงเห็ดก่อเห็ดอะไรพวกนี้นะก็ อร่อยนะเห็ดก่อเห็ดแดงอะไรพวกนี้นะ สวัสดีครับพี่ระวีเมื่อคืนเมื่อวานเมื่อคืนไปไม่ทันพี่ระวีเห็นจะลงแล้วนะ ก็มัวแต่ดูคลิปข่าวแหละพี่น้องนะ โทรศัพท์ทำไมมันพิมพ์ไม่ได้วะเนี่ย จะพิมพ์ก็พิมพ์ไม่ได้ที มันก็ใกล้จะไปแล้วแหละพี่น้องโทรศัพท์นะ เพราะดูอยู่ดีๆมันก็หายไปเลยนะครับ ดูอยู่ ไม่ได้ไปหาน้องยาเลยเมื่อวานขึ้นหรือเปล่าไม่รู้ น้องยาก็ไม่ได้ขึ้นหรอกเป็นอันนี้นะเป็น พรีเมียร์นะแต่ว่าไปไม่ทันมันสั้น พี่รอก็ไม่เห็น ที่ไม่เห็นเพราะว่าอะไรเพราะว่าผมเนี่ยไปดูแต่นี่ไปดูแต่ข่าว ไปดูข่าวว่าเขาจะยิงกันไหมวันนี้นะ ไปดู พี่เหนือพี่เหนือระวีนะ พี่เหนือระวี
กลับบ้านกันเถอะพี่ ไอ้หลอกกันกล่าวข่าวออกมาแต่เมื่อไยินแต่คำตอบว่าน้องสาวเป็นคนด้านหน้าทำตัวว่าทำสนุกอยู่ ฉันให้พี่เงาพามาที่นี่
แอร์ทำไมเย็นก็ไม่รู้แอร์ทำไมเปิด ตั้งเบอร์3ก็ไม่เย็นเป็นยังไงของมันครับ
ไว้ว่ากันทีหลังถ้าพี่และฉันจริง
บางทีก็
ฉันไม่เอาก็ได้ฉันจะบอกพ่อเอง
เกียร์ก็รู้สึกว่ายังไงก็ไม่รู้รถผมนะ
ยังไม่ทำให้
อาการแปลกๆบางทีมันก็ขี่ไปแล้วก็ถอยนะ
เสียงที่
มันเร่งไม่ไปพี่น้องนะ เปิดค่อยๆเปิดไปแต่มันเกียร์มันซ่อมมาแล้วมันไม่ได้เรื่อง
เลยรีบตามมาเนี่ย
มันไม่เหมือนเดิม
ขานขับคนด้านหน้า วานมองตาควันลอยเหนื่อยเข้ามา
เวลาจอดนานๆอย่างเงี้ยจอดติดไฟแดงนานๆอย่างเงี้ยมันก็เป็นนะพี่น้อง
อย่างรวดเร็วเหลือ
ก็งงกับมัน
น้อยเท่านั้น ในการหันไปมองหน้าเพื่อนของตนที่นอนมองคุณครูอยู่ข้าง
ไอ้ช่างมันทำยังไงไม่รู้ช่างซ่อม
ๆเขาใจเสีย
เกียร์ออโต้เนี่ย มันก็ดีอย่างเสียอย่างนะครับเกียร์ออโต้รถยนต์เราเนี่ยมันก็แปลก ถ้าเป็น ขี่ที่บ้านธรรมดาบ้านเราเนี่ยอย่าไปใช้เกียร์ออโต้นะพี่น้อง ใช้เกียร์ธรรมดาเอาการใช้เกียร์ธรรมดาจะดีประหยัดนะประหยัดค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุงด้วยแล้วก็ทนกว่ากันเยอะ บ้านนอกนี้ก็ซ่อมไม่ค่อยเป็นละ อู่ที่บ้านนอกไอ้อู่รถอะไรต่างๆมันซ่อมเกียร์ไม่เป็นเกียร์ออโต้ ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะและค่าใช้จ่ายสูงมากนะไม่สมควรที่จะซื้อเกียร์ออโต้นะพี่น้อง ซื้อเกียร์ธรรมดาขี่เอา แต่เวลาใช้งานมันก็จะได้ใช้ได้ ไปทางถนนลูกรังอะไรต่างๆมันก็ดีกว่าเกียร์ออโต้ เกียร์ออโต้มันสบายก็จริงแต่มันซ่อมยากมันแล้วก็แพงด้วยนะ ขี่ที่บ้านนอกนี่ต้องใช้เกียร์ธรรมดาดีที่สุด
ไม่วันมองเห็นเป็นผีเป็นสางจนกระทั่งยิงให้ล้มตายอนาถไปเสีย
ผมฟังไลฟ์สดเมื่อเช้านี่ก็เห็นว่าเขายังไม่หยุดเนาะ ทางเขมรยังไม่หยุดนะยังมีปุ้งปุ้งปังปังเพราะว่ามันกวนประสาทนะ ชอบกวนประสาทใจ มันยิงของมันส่งเดชนะครับพี่น้องนะ ยิงไปมั่วไปหมดเลยยิงส่งเดช หาเรื่องนะครับหาเรื่องให้ตัวเองตุย คุณทำเล่นแต่ว่าไทยไม่ได้ทำเล่นกับคุณนะ ก็ยังมี พวก เขมรนะครับชาวบ้านเขมรอะไรต่างๆนะครับ เขาไม่ฟังสื่ออื่นเขาฟังสื่อบ้านเขานะครับ เขาโกหกกันนะพี่น้องนะ เขาโกหกกันแล้วเขาก็เชื่อนะเชื่อ ข่าวที่บ้านเราเนี่ยเขาจะบอกว่า fake news เขาจะไม่ฟังข่าวบ้านเรา เขาก็จะไปฟังข่าวบ้านเขานะครับ ข่าวบ้านเขาก็จะเป็น fake news ที่โกหกกันนะครับพี่น้อง <laughs> ยังบอกว่าตัวเองเป็นผู้ชนะนะครับยึดอะไรสามปราสาทได้นะครับ มันไม่รู้ความจริงก็เชื่อเข้าไปนะครับพี่น้อง สงครามไม่มีการปราณีนะ อย่ามาทำเล่นนะครับมันไม่มีเล่นลูกปืนลูกระเบิดมันไม่ได้ ล้อเล่นกับใครนะครับ มันเติมมันก็ตุยเลยนะครับถ้าโดนก็ตุยเลยมันไม่ใช่เรื่องที่จะทำเล่น เรื่องทำเล่นทำเล่น มันคิดว่าเราจะไม่ทำอะไรมัน ล่อให้เราทำมัน หาเรื่องตุยนะครับไม่ยังมีอะไรทำ พูดไร้สาระพี่มาศสวัสดีครับ เอา ดีครับผมมือเป็นหัวหีบ ขอบคุณ5 ล้านดวงใจนะครับ ก็ไปฟังสื่อตามไอ้ มันก็จะมีคนหนึ่งนะ เขมร คนเนี้ยพูดภาษาไทยได้คล่องมากเลยนะ พูดชัดกว่าคน อีสานบางคนนะ คนอีสานบางคนนี่คำว่าควมยังเป็นควม <laughs> ความนะครับมันไม่ใช่ควม บางคนยังพูดแต่ ภาษาไทยยังไม่ชัดเลยเดี๋ยวเขมรคนนี้มันพูดชัดนะ ชัดถ้อยชัดคำฟังรู้เรื่องนะบางคนคนไทยแท้ๆนะทำคลิปยังใช้คำ ภาษาไทย ถ้าคุณพูดผิดเนี่ยคุณก็กลับมาพูดใหม่ได้พูดให้มันถูกนะครับ ไม่ใช่พูดไปเลยเห็นแต่ ช่องหนึ่งนะครับ พูดไปเลยนะครับควมอยู่นั่นนะ ความนะครับ ก็บอกเป็นคนไทยนะแต่ว่าพูดสำเนียงเป็นคนลาวนะ สำเนียงเป็นคนลาว น่าจะอยู่ทางชายแดนลาว เป็นคนไทยแหละแต่ว่า สำเนียงมันคล้ายๆไปทางลาว <coughs>
การนึกย้อนไปถึงตอนที่มันนั่งลอยลองอยู่ที่หนองผา
ถ้าเราพูดผิดแล้วก็จะบอกก็จะขำตัวเองแล้วก็จะหลงโอ้ยหลงอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็มาพูดใหม่ให้มันถูกต้อง ถ้าเป็นคนไทยเป็นอย่างนี้ไม่ใช่พูดข้ามข้ามไปเลยนะครับ
ที่กินข้าวกัน ไอ้การกังวลเรื่องสินสอดของมัน
ถามว่าฟังรู้เรื่องไหมก็ฟังรู้เรื่องเนี่ยนะ
นั่นเองกับหวังสมิงมันจึงรับรู้แล้วเอาเรื่องนั้นมาลองเล่าให้ไอ้การไขว้เขว เมื่อนำเรื่องทุกอย่างจบไอ้น้องจัดการปลุกเสกคาถาคมใส่ทั้งลูกกระสุนและปืนเป็นการใหญ่ ไอ้การเองเมื่อตั้งสติได้แล้ว
พอเปิดลมแรงมันก็ โดนผมก็เจิงหมดเลยนะพี่น้องนะ คนหล่อๆนะโอ้โห ทรงผม เพื่อนมันตัดให้นะพี่น้อง ไม่รู้ตัดอะไรมันไม่ใช่ทรงผมที่ผมชอบเปิดมากกว่านี้นะแต่ว่าเพื่อนมันก็เสียดายผมเห็นเรา หัวเรามันล้านนะ <laughs> เห็นหัวเราล้านก็อยากจะให้ผมมันปกเอาไว้เยอะๆนะ จะได้มีผม
เสือบ้างคนบ้างคอยมาหลอกหลอนประสาทไม่ให้มันทั้งสองต้องหลับต้องนอนกัน
ผมชอบเปิดข้างให้ขาวๆนะ ให้มันเป็นฉากนะฮะเหมือนลานดินนะแต่ว่าเป็น รอง ตรงนั้นมากนะครับ
ไอ้การของมันใส่จัดตั้งแต่ครั้งที่หลอกให้มันฆ่าเพื่อน สอนเพื่อนผ่านช่องว่างของมันภาพแล้วเรียกให้เป็นทันที ผลปรากฏว่าภาพนั้นหายไปเหลือเพียงพื้นดิน
อัน
และเสียงหวีดหวิวดังมา
ผมก็งงเลยนี่เนาะ เขา
จากเจ้าไม่เอาสักครั้งจนกระทั่งเสียใจ
อ๋อเขาเลื่อนภาพเขาเลื่อนอย่างนี้เนาะ เขาเลื่อนอย่างนี้ภาพเนาะ
จากความเหมือนเป็นสนวนน้ำ
สื่อเหรอ อันนี้คืออะไรสื่อคืออะไร วิดีโอและรูปภาพอ๋อนี่วิดีโอและรูปภาพอย่างนี้เหรอ
เข้าจุดสุดปลาย
อันนี้ก็เป็นวิดีโอและรูปภาพของเราเนาะ เมื่อเช้านี่ก็ผมลบวิดีโอและรูปภาพ ของผมออกหมด
เสียงปืนของไอ้น้อง
เพราะว่าเวลาเราทำคลิป ถ้าเราไม่โหลดวิดีโอและรูปภาพออกมันโหลดคลิป <coughs> โหลดคลิปออก
ไอ้น้อง ไอ้การได้ยิน
เวลาเราโหลดภาพลงเวลาเราโหลดวิดีโอมันจะช้าเนาะ
จากแดดออกจนมองเห็น
ถ้าเราจะเอาวิดีโอลงให้เอาลงตรงนี้เนาะ โอ้ผมรู้แล้วว่า เวลาเราจะเอาวิดีโอให้ลงตรงนี้แล้วก็มาจิ้มตรงนี้แล้วก็ สามารถทำเป็นภาพ เข้าไปตรงนี้ได้นะ
ตัดสินใจ
ในระหว่างที่ผมเลื่อนภาพอยู่นี่ก็
เพียงเพื่อจะหาเงินมาแต่งสาวเป็นเมีย นั่นเองพ่อของสาวเป็น จึงยอมลดค่าสินสอดให้
พี่น้องก็ไม่เห็นนะ
เข้าสู่
ไม่เห็นภาพตรงที่ผมเลื่อน
สาวเจ้าเงินให้หมดเพื่อที่ บ่าวสาวจะได้เอาไปตั้งตัว เรื่องราวที่ไอ้การและไอ้โหน่งได้เผชิญอาถรรพ์ในปกผีควน
อันนี้คืออะไร
นำมายอม
เพิ่ม
และไม่ว่าจะฟังทางใดบรรดา
แล้วก็อะไรออกไปนะ นี่นะ
ไปไม่มีเว้น
เพิ่มภาพ
ครับเรื่องราวทั้งหมด
แล้วก็เสร็จ
เพียงเท่านี้ครับ
แล้วก็ออกไป
ที่เมตตา
แล้วก็ไม่เห็นอยู่ดีอ่ะ <laughs> ไอ้คืองงเพิ่มอะไรมันไปไหนอ่ะภาพมันไปไหน มองมาเนี่ย วันนั้นผมเอาไอ้ ภาพมันลงไปนี่นะ อ๋อนี่เกี่ยมแล้วก็เป็นภาพแบบนี้นะ
มารับจ้างตัดอ้อย
มันสามารถย่อได้ไหม
ตั้งใจจะกลับตัวกลับใจใช้ชีวิตที่เหลืออยู่เช่น
โหมด
ไป ไม่คิด
มันไม่สามารถย่อได้หรอ
แก้แค้นคนที่ทำให้ตน มาสูญเสียอิสระภาพทั้งที่ไม่ได้ตั้งใจจะเป็นผู้กระทำ ขณะที่เขาต้องยอมจำและอิสรภาพ
คือยังไงอ่ะ
ไปแม้แต่ลูก
อุปกรณ์ร้อน
น้องสาวพ่อแม่พี่น้องต้องมาตายจากไปโดยไม่ได้ไว้อาลัยครั้งสุดท้ายเลยสักคน ทิดสมจึงไม่ตาม
คืออะไรครับ
และญาติการมิตร
เอาภาพที่เราถ่ายไว้แล้วมาลงตรงนี้
เวลา
แล้วก็
อย่างโดดเดี่ยวเดียวดายไป
ทำไมมันปกหน้าเราอ่ะ
ส่วนในที่ทำงานมีนายชาญหัวหน้ารับเหมา
แล้วมันก็ หาย ทำไมมันมาบังหน้าเรามิดเลยแล้วมันก็ย่อไม่ได้มาแปลก
ด้วยอาการของทิดสมบางครั้งน้ำตาลอยกลายเป็น
<coughs> ไม่รู้เขาทำอะไรเนาะ
ไปเรื่อยๆไม่ต้องเร่งต้องรีบ
ไลฟ์สดนี่มันก็สามารถทำอะไรได้หลายอย่าง แต่เราไม่รู้เนาะ เราไม่รู้แล้วก็ทำไม่เป็นนะพี่น้อง เราไม่รู้แล้วก็ทำไม่เป็นแล้วก็มั่ว สุ่มสี่สุ่มหกก็
และเห็นว่าไม่มี
อันนี้ก็คือ มันมีภาพ
การรับจ้าง ออกจากไม่เป็นไร ได้เงินเท่าใด
อ่ะทำไม่ไวทำไม่เป็น
ทิดสมขยันขันแข็ง
ขอบคุณนะครับ9 ล้านดวงใจนะครับ
ไม่มีมือขัดคอ
ส่งกำลังใจให้ทหารหาญแล้วก็พี่น้องประชาชนคนไทยแล้วก็รัฐบาลนะครับ ขอให้
จึงเป็นที่รัก
สู้กับพวก ที่อยากจะได้ประเทศไทยเนาะ ขับไล่มันออกจากขอบคันธสีมาไปหมดนะครับถ้ามันเรื่องมากก็ถล่มบ้านมันเลย จัดการให้มันราบคาบไปเลยนะครับ ที่ผมพูดยึดครองประเทศไปเลยเอามันไปเป็นประเทศสลาดเลย <laughs> จะได้เขกหัวมันนะครับ เขกหัวมันใช้มันมาล้างจานซักเสื้อซักผ้า <laughs> เดี๋ยวมันก็จะเป็น ขี้ข้าของคนจีนเนี่ย มาประเทศไทยไม่ได้นะผมก็อยากจะให้เขามาอย่างประเทศเรานะพี่น้องต่อไปนะ แต่ว่าคนไทยเราก็ มันจะเป็นเหมือนเมื่อก่อน มันยังต้องการแรงงานอยู่นะบ้านเราเพราะว่าคนเรามันก็แก่นะคนไทยก็อายุมากขึ้นนะ ใจบุญสวัสดีครับ คนไทยมันก็อายุมากขึ้น จะไปให้คนอีสานมาเป็นคนใช้มันก็ไม่มีแล้วนะครับ มันไม่เหมือนคนก่อน สมัยก่อนโน้นสมัยพ่อแม่สมัยลูกหลาน รุ่นพ่อแม่รุ่นพี่น้องรุ่นพี่พี่ รุ่นเรานี่แหละ เอาง่ายๆก็รุ่น ที่เรียนน้อยนะต้องมาเป็น คนรับใช้เลี้ยงเด็กเลี้ยงน้องทำงานบ้านนะครับ สมัยนี้ไม่มีนะพี่น้อง ทุกคนก็ส่งลูกเรียนหมดนะครับ พอส่งลูกเรียนเขาก็เรียนจบม.3 ม.5 ม.6 เขาก็ไปทำงานอย่างอื่นนะ เขาก็ไม่ได้มาเป็นคนใช้แล้วนะครับ จะหาแบบเก่าไม่ได้แล้วนะมันก็ต้องใช้คนต่างประเทศนะครับ ใช้คน ประเทศ ลาวส่วนใหญ่เขาจะเอาคนลาวนะ เพราะว่าเขาดูว่าคนลาวมีความซื่อสัตย์มากกว่าคน กัมพูชานะครับ แต่ก่อนก็จะขึ้นชื่อคนอีสานนะครับ มาเป็นแม่บ้านเนี่ยเขาจะเอาคนอีสาน ขึ้นชื่อในด้าน ความ เขมรมันก็มีนะแต่ว่ามันก็น้อยนะ ให้ทำงานกับเราดีไม่ดีมันก็ฆ่าเราตาย พม่าก็อีกประเทศหนึ่งนะที่แบบ ชอบฆ่า เจ้าของบ้านตาย ฆ่าแล้วก็ชิงทรัพย์ไปนะที่ซอย19วงสว่าง ซอยที่อู่รถผมเนี่ยก็ยังมีนะปีก่อน <laughs> พม่าสองคนมันก็ฆ่า เจ้าของโรงน้ำแข็งนะตาย ชิงเอาอะไรทองนะครับ5 บาท ไปแล้วก็หนีไปบ้านมันเฉยเลยนะ จับได้เปล่าไม่รู้นะ เพราะมันหนีไปบ้านมันเนาะ จับได้คนหนึ่งหรือเปล่าจำไม่ได้นะมันเป็นข่าวนะเป็นข่าวดังอยู่นะ เนี่ยบุญก็บอกว่าสวัสดีจ้าแม่บายจ้านะครับ สวัสดีจ้าน้องละออนะครับ
ไม่เคยมีใครพบผ่านว่าจะมีสัตว์ร้ายมาอาศัยเล่นไข่ตามชาย เป็นหลักแต่ตอนมาถึงกำนันผู้ใหญ่บ้าน รวมไปถึงตำรวจและทหารพรานต้องมาช่วยกันจัดการ ทุกเวรยาม
อันนี้มันดูไอ้นี่ออกคือนี่มันก็ ออกไม่ได้นะ อ๋อถ้าเรากดตรงกลางนะพี่น้องนะ กด ตรงกลางเนี่ยมันจะเป็นรูป สี่เหลี่ยมกลมๆกลางๆเนี่ยมันจะเป็น บางอันก็เป็นกลมๆเนาะ ข้างนี้ก็เป็นสี่เหลี่ยมอันนั้นเป็นสามขีดเนาะ เป็นสามขีดกดตรงกลางนี่ออกไปมันก็จะเป็นภาพเล็กๆอยู่ข้างบนนี่นะ แล้วเราก็จะสามารถเข้า YouTube ได้นะเข้าไปดูที่ Facebook ก็ได้นะ เข้าไปที่ YouTube ก็ได้นะครับ นี่มันก็ยังดูเพื่อนอยู่นะเพื่อนเวียดนามนะ เพื่อนเวียดนามก็ยังกินอยู่นะ ไม่รู้ว่าผมเปิด อันนี้เราได้ยินเสียงไหม ผมเปิดYouTube เนี่ยยังได้ยินเสียงเขาไหม ทางเวียดนามเขาก็จะกินเลยเขาชอบกินเลยนะกินไส้นะ ไม่รู้ไส้หมูหรือไส้อะไร เขาชอบเอามาทำใส่เป็นอะไรเป็นเลือดแดงๆอะไรเหมือนประเทศลาวเลยอ่ะ เขาทำเขาเรียกว่าอะไร บ้านที่ไทยก็จะมีพวกลาบเป็ดเขาทำเหมือนคล้ายๆกัน แล้วเขาก็จะ เอาเลือดใส่นะเอาเลือดใส่แล้วก็ทำเป็นแบบว่า ลาบเลือดเขาเรียกว่าอะไรวะ ไทยใหญ่ก็มีนะทำแบบนี้คล้ายๆกัน ทำอาหารแบบ แล้วเปิดเสียงดูดิ เอาเลือดใส่เอาเลือดใส่แล้วก็ ลาบเลือดว่าอะไรวะ ไม่เข้า ไปใน YouTube เราก็สามารถที่จะ พิมพ์ได้นั่นนะ เขาเรียกว่าอะไรนะผมจำไม่ได้ แปลงอ๋อเลือดแปลงนะครับเลือดแปลงเขาเรียกเลือดแปลงนะ เขาจะเรียกเลือดแปลงแปลง แปลงเป็ดแปลงไก่แปลงหมูนะครับ ทำเป็น เลือดดิบ เอาแล้วพี่น้องเลยสงสัย หูฟังมันสิ เก่ง ขอบคุณนะครับพี่ ละออยายบูนนะครับขอบคุณแม่ใบนะครับทองใบรวยๆนะครับ พี่มาศน้องหยานะครับพี่เหนือระวีนะครับก็ประมาณ นี่แหละเนาะ พี่ละออละออละออน้องหยานะครับพี่เหนือระวีนะครับน้องหยามาส่งจากบ้านนะครับ พี่เหนือระวีนะ ขอบคุณนะครับทุกคนทุกท่านนะครับที่มาให้กำลังใจนะครับ7 ล้านดวงใจนะครับ สำหรับวันนี้เกมบรมภัยลาไปก่อนเด้อนะครับขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับสวัสดีครับผม บ๊ายบายบ๊ายบาย ไงอ่ะ จบมานี่ จิ้มตรงนี้ สิ้นสุด